ประชุมนะคะ ประจำวันที่ 12 พฤศจิกายนนะคะ ก็ CPF เมื่อวันก่อนประกาศเคยพูดไปก่อนหน้าแล้วนะคะ ก็ดีกว่าที่ตลาดคาดนะคะ ส่วนหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของแนวโน้ม quarter 4เองเนี่ยทางฝ่ายมองคนคาดนะคะผลประกอบการน่าจะอ่อนลง Q on Q นะคะ เนื่องจากในส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของปกติเนี่ยค่าใช้จ่ายใน quarter 4เนี่ยจะมีอยู่มากกว่าไตรมาสอื่นนะคะ แล้วก็ถามว่าตัวธุรกิจกุ้งเนี่ยต้องบอกว่าการฟื้นตัวเนี่ยก็ยังล่าช้ากว่าที่ทางผู้บริหารเคยให้แนวโน้มไว้นะคะ ก็ แต่โดยรวมๆเนี่ยถามว่าแนวโน้มเนี่ยก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะสำหรับตัวผลประกอบการตัวธุรกิจกุ้งนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเห็นว่าลงเลี้ยงมาหลายไตรมาสแล้วเนี่ยก็เริ่มไตรมาส 3 ก็เริ่มกลับมามีกำไรบ้างแล้วนะคะในการเลี้ยงนะคะ โดยคาดว่า ในปี 57 เองเนี่ย ปริมาณการเลี้ยงกุ้งของไทยในปี 57 เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเทียบกับปีนี้ประมาณสัก 25-30% นะคะสำหรับปี 57 เองเนี่ยทางผลประกอบการของ CPF เองเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้นะคะจากปัจจัยบวกหลายๆปัจจัยนะคะในเรื่องนะคะในประเด็นแรกก็คือราคาวัตถุดิบนะคะทั้งในเรื่องของข้าวโพดกับถั่วเหลืองเนี่ยราคาเนี่ยน่าจะลดลงประมาณสัก 10-15% นะคะแล้วก็ในส่วนการฟื้นตัวของธุรกิจสัตว์น้ำนะคะโดยปีหน้าเองเนี่ยทาง CPF คาดว่าปริมาณการส่งออกของกุ้งเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นได้ประมาณสัก 30% นะคะมากกว่า 30% นะคะแล้วก็ในส่วนธุรกิจสัตว์บกเนี่ยราคาขายอยู่ระดับที่ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ ประเด็นสุดท้ายก็คือในเรื่องของการฟื้นตัวของการดำเนินงานในต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะในตุรกีเองเนี่ยคิดว่าการขยายไปในส่วนของฟู้ดมากขึ้นเนี่ยก็จะช่วยให้ตัวผลประกอบการเนี่ยดีขึ้นตามลำดับนะคะสำหรับปีหน้าเองเนี่ยคาดว่า ในเรื่องของยอดขายเองเนี่ยน่าจะคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 10% year on year นะคะ margin ดีขึ้นนะคะจากการฟื้นตัวทั้งในส่วนของสัตว์น้ำแล้วก็ต่างประเทศนะคะรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจาก CPALL มากขึ้นนะคะ กำไรสุทธิที่คาดการไว้ก็คือ 9,592 ล้านเพิ่มขึ้น 35% นะคะตัวนี้เนี่ยยัง CPF เนี่ยยังคงคำแนะนำซื้อนะคะมองผลคาดผลประกอบการเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะราคาพื้นฐานปี 57 เนี่ยก็คือ 29.75 บาทนะคะแล้วก็มีประกาศงบนะคะตัว TUF นะคะ TUF เนี่ยต้องบอกว่ากำไรออกมาเนี่ยดีกว่าที่คาดไว้นะคะ ออกมา 1,000 กับ 4 ล้านนะคะจาก margin ที่ดีนะคะแม้ว่ายอดขายเนี่ยอาจจะน้อยกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้ก็ตามนะคะแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยก็คือดีขึ้นทั้ง Q on Q และ Year on Year นะคะ ต่างประเทศเนี่ยการดำเนินงานในต่างประเทศที่ดีขึ้นนะคะส่งผลให้ตัวอัตราภาษีจ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ9เดือนเนี่ยคิดเป็นกำไรสุทธิ9เดือนเนี่ยคิดเป็น 64% ของประมาณการทั้งปีที่ทางฝ่ายประเมินไว้นะคะทำให้อาจจะต้องพิจารณาปรับประมาณการลงนะคะหลังการประชุมนักวิเคราะห์ในวันนี้นะคะถึงแนวโน้มในช่วงที่เหลือของปีนะคะว่าจะเป็นเช่นใดนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังคิดว่า TUF ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผลประกอบการน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วเช่นกันนะคะราคาปัจจุบันเนี่ยแนะนำถือนะคะราคาพื้นฐานปี 57 ก็คือ 59 บาทนะคะแล้วก็มีประกาศงบอีกตัวหนึ่งโออิชินะคะ ออกมาเนี่ยกำไรถ้าไปดูเฉพาะกำไรเทียบกันเนี่ยจะเห็นว่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะทั้ง year on year และ Q on Q นะคะอยู่ที่ 40 ล้านบาทนะคะแต่ก็ยังต่ำกว่าประมาณการทั้งปีที่ทางฝ่ายคาดไว้โดยรวมนะคะโดยยอดขายเนี่ยถ้าจะเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น 2% แต่ Q on Q เนี่ยลดลงไป 14% นะคะโดยเฉพาะในกลุ่มชาเขียวเองเนี่ยจะเห็นการลดลงของยอดขายเนี่ยมีค่อนข้างมากนะคะหากเทียบ Q on Q เนี่ยลดลงไปถึง 26% นะคะจากการ เสียส่วนแบ่งตลาดให้กับคู่แข่งที่สำคัญนะคะอย่างอิชิตันนะคะ กลุ่มร้านอาหารเนี่ยถ้าเทียบ year on year เนี่ยยอดขายเพิ่มขึ้น 10% นะคะจากการเปิดสาขาใหม่นะคะ Q on Q เนี่ยลดลงไป 7% นะคะ ก็น่าจะเป็นผลต่อเนื่องจาก quarter 2ก็คือการแข่งขันที่มากขึ้นแล้วก็กำลังซื้อที่ชะลอตัวลงนะคะ9เดือนเนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่142ล้านคิดเป็นเพียง 32% ของประมาณการทั้งปีนะคะทางฝ่ายคงคำแนะนำขายนะคะราคาพื้นฐานเดิมนะคะก็คือ72บาทนะคะคาด มองว่าการกลับมาทวงคืนตำแหน่งผู้นำในธุรกิจชาเขียวเนี่ยคงเป็นไปได้ยากนะคะสำหรับโออิชินะคะ
บ้านปูนะคะก็มีประกาศกำไรสุทธิออกมานะคะ อยู่ที่ 951.313 ล้านบาทนะคะใน Q3 นะคะ ก็ถ้าดูแล้วน่าจะ Core Business นี่ดีขึ้นนะคะ หลักๆที่ดีขึ้นเนี่ยก็มีกำไรจาก Core Business 1,894.3 ล้านบาท เนื่องจากมีการควบคุมค่าใช้จ่ายและลดตัวค่าใช้จ่ายในด้านขุดขนหน้าดินนะคะ ในการเปิดหน้าดินเนี่ยก็คือถ้าเปิดหน้าดินที่ลึกลงไปก็จะมีต้นทุนมากนะ ในช่วงที่ราคาถ่านหินมีการอ่อนตัวอย่างเงี้ยเขาก็พยายามไปเปิดหน้าดินที่ไม่ต้องลึกมาก ดังนั้นในต้นทุนในการเปิด ถ่านหินเนี่ยก็จะถูกลงนะคะ ตรงนี้ gross margin อยู่ที่ 35%เพิ่มจาก quarter 2ที่ 32%แต่ลดลงจาก quarter 3ที่ 38%นะคะ อันนี้หลักๆก็คือยังมีผลกระทบจากเรื่องตัวราคาถ่านหินที่ลดลงนะคะ ราคาขายถ่านหินเฉลี่ยใน quarter 3อยู่ที่ 70 เหรียญนะคะ ลดลงจาก quarter 2ที่ 74.4 และถ้าเทียบกับ quarter 3ของปีที่แล้วอยู่ที่ 79.7 นะคะ ก็ยังคงเป็นตัวผลักดันให้ตัวรายได้กับตัวกำไรสุทธิเนี่ยลดลงนะคะ ใน 9 เดือนก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 2,505 ล้านบาท ตัวนี้เนื่องจากว่ามีใน quarter 3เนี่ยมีรายการค่าใช้จ่ายขาดทุนจากอนุพันธ์ทางการเงิน แล้วก็ FX loss เข้ามานะคะทำให้ตัว bottom line เหลืออยู่แค่ 951 ล้านใน quarter 3นะคะ ซึ่งต่ำกว่าที่เราคาดที่ 1,200 ล้านบาท โดยรวมแล้วก็เลยส่งผลให้ตัว 9 เดือนเนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 2,500 ล้านบาทเนี่ยคิดเป็น 63% ของที่ทางฝ่ายประมาณการไว้นะคะ ตรงนั้นก็ถือว่าถ้าเราจะต้องมีการปรับกำไรลงอีกนะคะ เพราะว่า quarter 4โดยปกติเนี่ยในส่วนของ BLCP ซึ่งเป็นส่วนแบ่งกำไรจากโรงไฟฟ้าเนี่ยจะน้อยกว่า quarter อื่นๆ เพราะว่า quarter 4มีการหยุดซ่อมบำรุงนะคะ แต่เรามองว่าปีหน้าก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้นถ้ามี volume ในการขายที่ดีขึ้นนะคะ แนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐาน 31 บาท 10 สตางค์นะคะ
ต่อที่ AS นะครับ ไตรมาส 3 นะครับ ประกาศกำไรลดลง 7.6% นะครับ อยู่ที่ 15.55 ล้านนะครับ เป็นไปตามที่คาดไว้นะครับ แต่ก็ยังต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับ ว่าจะมีกำไรสุทธิที่ 18 ล้านบาทนะครับ รายได้ออกมาใกล้เคียงคาดนะครับ แต่ค่าใช้จ่ายบริหารที่ออกมาสูงกว่าคาดนะครับ เป็นตัวทำให้กำไรสุทธิออกมาต่ำกว่าที่เราคาดไว้นะครับ ประกาศจ่ายปันผล 10 สตางค์ในไตรมาส 3 นะครับ โดยจ่ายจากกำไรสะสมบางส่วนนะครับ จึงจ่าย payout ratio เกิน 100% นะครับ XD วันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ และจ่ายวันที่ 9 ธันวายังคงแนะนำทยอยขายนะครับ จากผลประกอบการที่อ่อนตัวลงในช่วงไตรมาส 4 นะครับ ราคาพื้นฐานให้ไว้ที่ 9 บาท 45 สตางค์นะครับสำหรับ AS BEC นะครับ ประกาศกำไรสุทธิที่ 1,393.8 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น 9.8% year on year นะครับ แต่ต่ำกว่าคาด ที่ต่ำกว่าที่คาดไว้นะครับ ที่ 1,488 ล้านนะครับ อยู่ 6.3% รายได้รวมนะครับ อยู่ที่ 4,291 ล้านนะครับ ใกล้เคียงที่คาดไว้นะครับ แต่ต้นทุนสูงกว่าคาด 5.5% และค่าใช้จ่ายขายบริหารนะครับ สูงกว่าคาด 4.4% นะครับ ซึ่งหากเทียบปีก่อนเพิ่มขึ้น 22.1% และ 13% year on year นะครับ จากการขยายเวลาในช่วงที่มีต้นทุนสูงเพิ่มขึ้น และขาดทุนจากการจัดคอนเสิร์ตและโชว์นะครับ ซึ่งทางฝ่ายไม่ได้คาดว่าจะขาดทุน วันนี้จะมีการประชุมนักวิเคราะห์นะครับ จะขอดูรายละเอียดอีกครั้งนะครับ ถึงประมาณการนะครับ ยังคงแนะนำซื้อนะครับ คงราคาพื้นฐานที่ 71 บาท 50 สำหรับBCP นะครับ หลังจากรายงานผลดำเนินงานไตรมาส 3 นะครับ ปี 56 นะครับ EBITDA 6,813 ล้านนะครับ โต 24% year on year นะครับ จากโรงกลั่นกลับมาเดินเครื่องมากขึ้นนะครับ และเริ่มดำเนินงานของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เฟส 2 นะครับ ทั้งปี 56 นะครับ ผู้บริหารยังคงเป้าไว้ที่ 9,600 ล้านบาท สำหรับปี 57 นะครับ ผู้บริหารตั้งเป้า EBITDA ที่ 10,000 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น 4% year on year จากการเพิ่มกำลังการผลิตในธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์อีก 48 เมกะวัตต์นะครับ ที่จะทยอยเริ่มดำเนินงานตั้งแต่ไตรมาส 2 ปี 57 เป็นต้นไป ซึ่งจะทำให้ EBITDA ของธุรกิจโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 53% year on year นะครับ วันที่ 2,200 ล้านบาท ชดเชยธุรกิจโรงกลั่นนะครับ ที่ลดลง 10% year on year อยู่ที่ 5,500 ล้านบาทนะครับ จากที่มีแผนหยุดซ่อมบำรุงและเปลี่ยนหอกลั่น ยังแนะนำทยอยซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานที่ 38.50 บาทนะครับสำหรับ BCP Land and House นะครับกำไรไตรมาส 3 นะครับเพิ่มขึ้น 22% year on year นะครับและ 11% Q on Q โดยมีรายการพิเศษนะครับกำไรจากการขายสิทธิ์การซื้อที่ดิน 200 ล้านบาทนะครับหากไม่รวมรายการพิเศษนี้นะครับกำไรก่อนรายการพิเศษเพิ่ม 12% year on year และ 0.36% Q on Q โดยการเพิ่ม year on year นะครับเป็นผลจากอัตราภาษีลดลงนะครับเหลือ 20% จาก 30% ท่ามกลางยอดโอนและ margin ทรงตัวนะครับส่วนกำไรทรงตัว Q on Q จาก margin อ่อนลงเล็กน้อยนะครับจาก product mix ขณะที่ยอดโอนเพิ่ม 12% โดยรวมผลประกอบการไตรมาส 3 ดีกว่าคาดนะครับจากรายการพิเศษและยอดโอนที่ดีกว่าคาด ทางฝ่ายปรับเพิ่มกำไรปี 56 ขึ้น 7% นะครับและคาดหมายกำไรปีนี้เพิ่ม 18% ขณะยอดจอง 9 เดือนนะครับทำได้แล้ว 25,000 ล้านนะครับเทียบกับเป้าที่ 30,000 ล้านบาท คงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานที่ 13.50 บาทนะครับสำหรับ Land House Major นะครับประกาศกำไรไตรมาส 3 นะครับที่ 201 ล้านบาทนะครับใกล้ที่คาดการที่ 205 ล้านบาท โดยรายได้ก็ออกมาใกล้เคียงที่คาดไว้นะครับซึ่งเติบโต 4.8% year on year ส่วนในไตรมาส 4 นะครับแนวโน้มดีขึ้น year on year และ Q on Q นะครับจากภาพยนตร์ต่างประเทศที่แข็งแรงขึ้น มีหลายเรื่องคาดหวังรายได้นะครับและจะมีภาพยนตร์ไทยของกลุ่มเมเจอร์เข้าฉาย 3 เรื่อง แต่เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาคจบเลื่อนไปนะครับ ปี 57 นะครับภาพยนตร์ต่างประเทศดูแข็งแรงกว่าปี 56 นะครับรวมถึง MPIC นะครับจะสร้างหนังไทยเพื่อป้อนให้เมเจอร์ 12 เรื่องในปีนี้นะครับและเพิ่ม มีเดียนะครับเพื่อเพิ่มรายได้จากโฆษณาให้สูงขึ้น ส่วนแผนการขยายสาขายังอยู่ที่ 40-50 สาขานะครับในปี 57 รวมถึงโรงภาพยนตร์ที่กัมพูชาคาดจะเปิดกลางปี 57 นะครับ ยังคงแผนปรับลดค่าใช้จ่ายด้วยเครื่องอัตโนมัตินะครับและการปรับลงเป็นระบบดิจิตอล โดยยังคาดการณ์ปี 56 และปี 57 ไว้เช่นเดิมนะครับยังแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานที่ 28 บาทนะครับสำหรับเมเจอร์ TTW นะครับไตรมาส 3 มีกำไรสุทธิที่ 824.8 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 31.6% year on year นะครับและสูงกว่าที่คาดไว้นะครับ560 ล้านบาทจากรายการพิเศษนะครับ มีรายการพิเศษที่ไม่ได้ประมาณการไว้นะครับคือการบันทึกการปรับมูลค่าเงินลงทุนใน CKP นะครับที่ 110 ล้านบาท และการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีจากเหตุการณ์น้ำท่วมของ BOI จึงไม่เสียภาษีนะครับและมี Defer Tax หากหักรายการดังกล่าวออกนะครับกำไรจะออกมาใกล้เคียงที่คาดไว้นะครับยังแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานคงไว้ที่ 12 บาทนะครับสำหรับ TTW BECL นะครับไตรมาส 3 กำไรสุทธินะครับ886 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 81.2% year on year นะครับสูงกว่าที่คาดไว้ที่ 557 ล้านจากรายการพิเศษนะครับ รายได้ใกล้ที่คาดไว้นะครับแต่ไตรมาส 3 มีรายการพิเศษที่ไม่ได้ประมาณการไว้นะครับคือประเมินมูลค่าการเงินลงทุนใน CKP ที่ 182 ล้านนะครับ บริษัทยอดได้รับเงินชดเชยจากน้ำท่วมนะครับ48 ล้านบาทและรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจาก TTW สูงขึ้นจากการที่ TTW นะครับมีรายการพิเศษทำให้กำไรสูงกว่าปกติ ยังแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานที่ 47 บาทนะครับสำหรับ BECL BJC นะครับมีกำไรสุทธิไตรมาส 3 นะครับที่ 535 ล้านนะครับลดลง 15.5% Q1Q นะครับ 12.7% Year on Year สาเหตุมาจากผลประกอบการของกลุ่มบรรจุภัณฑ์นะครับและกลุ่มอุปโภคบริโภคที่ต่าง มีกำไรลดลง Q1Q และ Year on Year นะครับ ขนาดกลุ่มเวชภัณฑ์และเทคนิคปรับตัวดีขึ้น Q1Q กำไรงวด 9 เดือนนะครับอยู่ที่ 1,832.8 ล้านนะครับทรงตัวจาก 1,813 ล้าน Year on Year นะครับโดยเทียบเท่า 73% ของประมาณการทั้งปีนะครับที่ 2,514 ล้านบาท ทางฝ่ายอยู่ระหว่างปรับประมาณการนะครับและราคาพื้นฐานซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 55.50 บาทนะครับสำหรับ BJC ต่อที่ AEON นะครับ AEON มีบริษัทลูกหลายแห่งนะครับที่ทำธุรกิจการเงินในต่างประเทศนะครับเช่นเวียดนามกัมพูชาพม่าและลาวนะครับ โดยบริษัทในเวียดนามมีกำไรตั้งแต่ปี 54 นะครับส่วนบริษัทในกัมพูชาเริ่มมีกำไรตั้งแต่เดือนเมษายนปี 56 ที่ผ่านมานะครับ ผู้บริหารมองว่าการเมืองนะครับยังเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเติบโตของสินเชื่อและการทำกำไรของบริษัทในช่วงที่เหลือของปีนะครับ โดยแผนในช่วงครึ่งปีหลังนะครับจะเพิ่มจำนวนบัตรเครดิตนะครับโดยจะใช้วิธีการขายตรงไปที่ลูกค้านะครับและผ่านคู่ค้าต่างๆเพิ่มการใช้จ่ายผ่านบัตรโดยการจัดโปรโมชั่นนะครับ ถึงแม้ว่าสัดส่วนรายได้จากบริษัทลูกในต่างประเทศของ AEON นะครับในขณะนี้คิดเป็นเพียง 5% ของรายได้ทั้งหมดในปัจจุบันนะครับแต่ทางฝ่ายมองว่าเป็นส่วนที่มีโอกาสเติบโตสูงนะครับเนื่องจากประเทศที่ AEON เข้าไปทำธุรกิจ เป็นประเทศที่มีอัตราการขยายตัวสูงนะครับและประชาชนเข้าถึงบริการทางการเงินได้ยาก และคู่แข่งน้อยนะครับจึงทำให้มีโอกาสในการขยายตัวมีมาก ในอัตราผลตอบแทนที่สูงกว่าในประเทศไทยนะครับที่การแข่งขันทางด้านการให้บริการทางการเงินนะครับมีการแข่งขันกันสูง นอกจากนี้ความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองนะครับยังอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้การเติบโตในประเทศชะลอลงได้นะครับ คาดว่าผลประกอบการไตรมาส 3 ของ AEON นะครับจะทรงตัวจากไตรมาส 2 นะครับที่มีกำไรสุทธิ 684 ล้านนะครับเนื่องจากสินเชื่อเติบโตได้นะครับซึ่งเป็นไปเพราะ การที่คู่แข่งมีการชะลอการปล่อยสินเชื่อนะครับจากผลของภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะครับซึ่งเป็นโอกาสให้ AEON ยังคงปล่อยสินเชื่อได้อย่างต่อเนื่อง แต่ NPL จะสูงขึ้นได้บ้างนะครับแต่ยังน่าจะต่ำกว่าสินเชื่อที่เติบโตนะครับโดยความเสี่ยงทางด้านการเมืองยังคงเป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับที่อาจจะทำให้การเติบโตของ AEON ชะลอลง อย่างไรก็ตามนะครับทางฝ่ายยังคงคาดว่าผลประกอบการปี 57 ของ AEON นะครับจะสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับที่ 2,200 ล้านบาท กำไรต่อหุ้นที่ 8 บาท 85 สตางค์นะครับและคาดว่าจะมีการจ่ายปันผลที่ 3 บาท 50 สตางค์ยิวที่ 4% ยังมองว่า AEON เป็นบริษัทที่ให้บริการทางการเงินนะครับที่มีโอกาสเติบโตได้มากกว่าบริษัทอื่นนะครับเนื่องจากการเติบโตในต่างประเทศ นอกจากนี้ผลประกอบการที่คาดว่าจะเติบโตสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยนะครับ คงราคาพื้นฐาน AEON ที่ 115 บาทยังแนะนำซื้อนะครับ การบินไทยนะครับ จากการทยอยรับเครื่องบินใหม่นะครับทำให้ไตรมาส 3 มีการเพิ่มการให้บริการนะครับขึ้น 8.8% year on year นะครับจำนวนผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้น 6.1% นะครับ เป็น 5.41 ล้านคนนะครับส่งผลให้การขนส่งผู้โดยสารเพิ่มขึ้น 6.7% แต่พอเพิ่มขึ้นของ RPK ต่ำกว่า ASK นะครับทำให้ Cabin Factor ลดลงจาก 76.7% เป็น 75.3% นะครับ รายได้ต่อคนต่อกิโลนะครับลดลงจาก 2.71 บาทเหลือ 2.57 บาทนะครับจากการขนส่งสินค้ายังคงมีปริมาณการขนส่งลดลง 8.9% year on year รายได้จากไปรษณีย์ภัณฑ์และบริการอื่นเพิ่มขึ้นนะครับทำให้คาดรายได้ในไตรมาส 3 จะลดลงนะครับ 1.7% year on year นะครับเป็น 50,849 ล้านนะครับต้นทุนและค่าใช้จ่ายขายและบริหารยังเติบโตนะครับตัวหลักๆจากต้นทุนน้ำมันที่เพิ่มขึ้นตามปริมาณการใช้นะครับค่าซ่อมแซมที่เพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายบุคลากรและค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับโฆษณานะครับจึงคาดมีขาดทุนจากการดำเนินงานที่ 2,747 ล้าน เงินบาทที่อ่อนค่าลงคาดจะมีขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับที่ 2,945 ล้านนะครับ รวมจะมีผลขาดทุนสุทธิที่ 5,692 ล้านนะครับลดลงจากปีก่อนนะครับที่มีกำไร 1,750 ล้าน ไตรมาส 4 นะครับ ASK ยังเพิ่มขึ้นนะครับเพราะยังมีรับเครื่องบินใหม่นะครับแม้ตัวเลข Booking อ่อนตัวกว่าปีก่อนแต่ก็ยังคาดว่าจำนวนผู้ใช้บริการยังเพิ่มขึ้นนะครับแต่ยังโตน้อยกว่า ASK นะครับทำให้ Cabin Factor จะยังลดลงอยู่นะครับแนวโน้ม Yield น่าจะยังอ่อนตัว Year on Year นะครับจากปีก่อนที่ 2.77 บาท ซึ่งจะส่งผลต่อรายได้และการทำกำไรไตรมาสสุดท้ายของปีที่เป็น High Season นะครับ นอกจากนี้ไทยจะมีการประเมินมูลค่าเครื่องบิน4ลำที่จอดไม่ได้ใช้งานนะครับซึ่งอาจจะมีการตั้งสำรองสูงที่ 20-25 ล้านดอลลาร์ต่อลำ และมีการกลับรายการการตั้งสำรองโบนัสนะครับหลังจากผลประกอบการไม่เป็นตามคาด อย่างไรก็ตามนะครับปัจจุบันเงินบาทได้แข็งค่าขึ้นนะครับซึ่งจะมีการบันทึกกำไร อัตราแลกเปลี่ยนเข้ามานะครับทางฝ่ายประเมิน conservative นะครับให้ไตรมาส 4 มี การตั้งด้อยค่าเครื่องบินเข้ามา100ล้านดอลลาร์นะครับมีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ 1,050 ล้านบาท และปรับรายได้รวมนะครับเป็น 26,463 ล้านนะครับและขาดทุนสุทธิทั้งปีที่ 9,037 ล้าน ส่วนในปี 57 นะครับคาดจะกลับมาดีขึ้นนะครับโดยมองยิวจะดีขึ้นนะครับแต่ก็คงไม่สูงเหมือนที่เคยมองไว้เดิมนะครับโดยคาดในปี 57 นะครับอยู่ที่ 2.79 บาทนะครับ Cabin Factor ที่ 75% คาดรายได้รวมจะอยู่ที่ 222,535 ล้านนะครับและคาดกำไรจากการดำเนินงานที่ 2,944 ล้าน แต่มองค่าเงินบาทมีทิศทางที่อ่อนตัวลงนะครับจากการถอน QE เศรษฐกิจยุโรปมีแนวโน้มดีขึ้นรวมถึงญี่ปุ่นนะครับคาดจะมีขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาคาดจะมีกำไรสุทธิที่901ล้านบาท จากขาดทุนในไตรมาส 3 ที่สูงนะครับและมีโอกาสขาดทุนในไตรมาส 4 ที่อาจมีการตั้งสำรองด้วยค่าเครื่องบินนะครับรวมถึงการแข่งขันที่จะมีเพิ่มขึ้นจากการเพิ่มฝูงบินของสายการบินต่างๆจึงปรับการอิง Price per book ที่ 0.75 เท่าเป็น 0.65 เท่านะครับ ราคาพื้นฐานลงมาอยู่ที่ 18 บาท 10 สตางค์นะครับระยะสั้นขาดทุนในไตรมาส 3 แนะนำขายไปก่อนนะครับแต่ในระยะยาวนะครับยังคงแนะนำถือนะครับ ต่อที่ซิงเกอร์นะครับประกาศกำไรสุทธิไตรมาส 3 นะครับอยู่ที่ 81.3 ล้านนะครับลดลง 23.7% Q on Q นะครับเนื่องจากไตรมาสนี้นะครับถือเป็น low season นะครับกอบกับภาวะเศรษฐกิจยังคงชะลอตัวจากไตรมาสก่อนนะครับ รายได้รวมปรับลงนะครับ 21.6% ขณะที่ดอกเบี้ยเติบโตได้ดีนะครับ Gross Profit Margin นะครับปรับสูงขึ้นนะครับและช่วย offset อัตรา SG&A นะครับโดย EBIT margin นะครับเพิ่มขึ้น 40% 40 มาอยู่ที่ 13.9% นะครับอย่างไรก็ตามนะครับดอกเบี้ยจ่ายที่สูงขึ้นได้กระทบให้ Net Profit Margin อ่อนตัวลงเล็กน้อยนะครับมาที่ 9.7% นะครับ ผลประกอบการขยายตัวได้ดีนะครับที่ 40.1% นะครับเป็นผลมาจากรายได้ที่ขยายตัวนะครับตามการเติบโตธุรกิจ โดยแม้ Gross Profit Margin นะครับจะลดลงจากเน้นสินค้า Commercial มากขึ้นนะครับหากทั้ง EBIT และ Net Profit Margin เติบโตได้ดี กำไรที่ทำได้ในไตรมาส 3 นะครับใกล้เคียงกับที่ทางฝ่ายคาดไว้ที่ 82.76 ล้านนะครับโดยต่ำกว่าเพียง 1.5% เนื่องจากมีดอกเบี้ยจ่ายนะครับและ Effective Tax Rate ที่สูงกว่าคาด กำไรสุทธิงวด 9 เดือนนะครับเติบโตสูงถึง 52.5% นะครับมาที่ 277 ล้านนะครับ จากผลการขยายธุรกิจได้ต่อนะครับโดยรายได้ขยายตัว 27.6% year on year นะครับ มาจากทั้งยอดขายและดอกเบี้ยรับทั้งเริ่มเห็นรายได้ค่าบริการเข้ามานะครับหากยังมีสัดส่วนเพียงเล็กน้อยนะครับ Gross Profit Margin อ่อนตัวลงนะครับจากสัดส่วนสินค้า Commercial ที่สูงขึ้นนะครับหาก Net Profit ยังเพิ่มขึ้นอย่างน่าพอใจนะครับมาที่ 9.8% เทียบ 8.2% เมื่อปีก่อนนะครับ ผู้บริหารคงเป้ารายได้ปี 56 นะครับโต 25% year on year นะครับเนื่องจากไตรมาส 4 นะครับค่าเติบโตได้ดีทั้งจาก High Season และการปรับกลยุทธ์ให้ลูกค้ามาเป็นพนักงานขายนะครับซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ไตรมาส 3 ทั้งนี้ทางฝ่ายปรับประมาณการปี 56 นะครับขึ้น 5.2% นะครับ มาที่ 362 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 60.2% year on year หลังกำไร 9 เดือนนะครับสูงถึง 80.4% ของประมาณการเดิม โดย Net Profit Margin คาดไว้ที่ 9.5% นะครับเทียบ 7.6% ในปีก่อนหน้า ผลสมมติฐานรายได้และกำไรสุทธิปี 57 นะครับอยู่ที่ 22% และ 28.1% year on year ตามลำดับนะครับทางฝ่ายประเมินราคาพื้นฐานปี 57 อยู่ที่ 34.40 บาทนะครับ PE ที่ 20 เท่านะครับลดลงจาก 25 เท่าที่เคยให้ในปี 56 ส่วนลดมาจากความกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจที่อ่อนตัวนะครับราคาดังกล่าวยังมีอัพไซด์ที่สูงนะครับคงคำแนะนำซื้อนะครับสำหรับซิงเกอร์ นี่ขอปิดประชุมในส่วนพื้นฐานครับ